เปิดตัว Windows สิบเอ็ด เปลี่ยนโฉมยกเครื่องรองรับแอป Android สำหรับ Windows นะคะที่เป็นซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์หรือว่าระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะที่คิมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันแต่ถ้าใครบอกว่าไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อย่างน้อยแหละเนาะต้องเคยผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วแหละ Windows นะคะตอนนี้มีอายุถึง สามสิบห้า ปีแล้วค่ะเรียกได้ว่าอยู่กับพวกเรามานานมากๆเลยนะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยต้องผูกพันไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะคะล่าสุดค่ะทาง Microsoft นะคะเขาได้เปิดตัว Windows สิบเอ็ด มาค่ะซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจาก Windows สิบ เอ็กซ์ นะคะที่มีการยกเลิกไปแล้วค่ะและคิมก็ได้ข่าวมานะคะว่าประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของ Windows สิบเอ็ด เนี่ยดีกว่า Windows รุ่นอื่นๆเลยแหละแต่ว่าจะดีกว่ายังไงระบบเขาปรับปรุงอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาดูในเรื่องของดีไซน์กันก่อนเลยนะคะก็ทาง Microsoft เนี่ยเขาได้ออก Windows มาใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดีไซน์นะคะหน้าตาการใช้งานเนี่ยก็จะต้องดูทันสมัยมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะเรื่องของ Touch Bar นะคะหน้า Desktop หน้าเว็บหรือว่าองค์ประกอบของรูปภาพต่างๆอย่างเช่นปุ่มไอคอนนะคะก็จะมีความโค้งมนน่าใช้แล้วก็เป็นมิตรมากยิ่งขึ้นค่ะแตกต่างจากแบบเดิมนะที่เป็นสี่เหลี่ยมแข็งๆทื่อๆและเขาย้ายเมนูปุ่ม Start นะคะมาอยู่ตรงกลางค่ะเพื่อเพิ่มพื้นที่การทำงานที่มากขึ้นนะคะแล้วก็การเคลื่อนไหวของหน้า Desktop เนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างธรรมชาติและก็ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและการปรับหน้าต่างโปรแกรมนะคะได้ถึง หก รูปแบบเลยค่ะเพื่อการใช้งาน multitouch ที่ดียิ่งขึ้นนะคะโดยเราเนี่ยสามารถเลือกได้นะว่าจะวางโปรแกรมไหนไว้ตรงไหนนะคะรวมถึงปุ่มไอคอนค่ะก็จะมีความโค้งมนนะคะโปร่งใสสบายตากว่าเดิมซึ่งคิมชอบมากๆเลยนะคะและเขายังมีระบบการจดจำการใช้งานสองหน้าจอด้วยนะคะก็ถ้าสมมติว่าเราใช้งานสองหน้าจออยู่นะแล้วเราถอดสายเชื่อมต่อจอออกนะคะแล้วเสียบใหม่ปุ๊บเนี่ยพวกโปรแกรมต่างๆค่ะที่เราใช้งานอยู่ก็จะวางเหมือนเดิมเลยโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาลากวางใหม่เลยค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะเช็คทุกอย่างได้ในหน้าจอเดียวเลยนะคะเพราะว่าเขาเพิ่มฟีเจอร์ Widget ขึ้นมานะคะก็จะโชว์พวก New Feed ต่างๆที่ด้านซ้ายของจอค่ะไม่ว่าจะเป็นสภาพอุณหภูมิอากาศต่างๆนะคะข่าวสารปฏิทินแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยโดยที่เรานะคะสามารถที่จะตั้งค่าจัดวางรูปแบบได้ตามใจชอบเลยละค่ะ และสำหรับใครที่กำลัง work from home นะคะน่าจะชอบกันค่ะเพราะว่าเขามี Microsoft Teams ติดมากับเครื่องเลยนะคะใช้สำหรับวิดีโอคอลต่างๆนะอย่างเช่นการประชุมออนไลน์ค่ะสามารถแชร์ให้คนภายในหรือว่าภายนอกได้นะคะมีการบันทึกการประชุมแล้วก็เก็บขึ้น stream โดยไม่หนักเครื่องได้เหมือนกันค่ะหรือว่าใครนะอยากจะโหลดเก็บใส่เครื่องได้ด้วยนะคะสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มทุกอุปกรณ์เลยไม่ว่าจะเป็น iOS นะคะ Android หรือว่า macOS นั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัว Windows สิบเอ็ด นะคะก็จะเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเล่นเกมให้ดียิ่งขึ้นค่ะโดยเพิ่มฟีเจอร์ Auto เอช ดี อาร์ นะคะก็กับเกมที่เข้ากันได้บนพื้นฐานของ DirectX สิบเอ็ด และก็ สิบสอง นั่นเองนะคะรวมถึงมีฟีเจอร์ Direct Storage นะคะที่สามารถที่จะรีดประสิทธิภาพการใช้งานของ เอส เอส ดี ให้เราโหลดเกมได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะก็จะมี Xbox Game Pass ค่ะทำให้เรานะคะสามารถที่จะเล่นเกมผ่านบริการสตรีมเกมจากคลาวด์ของ Microsoft ได้อีกด้วยล่ะค่ะ แถมเขายังปรับปรุง Tablet Mode นะคะ เป็นโหมดที่แสดงเฉพาะหน้าจอให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปากกานะคะที่สามารถเขียนไฮไลท์ได้หรือว่าลบได้นะ มีแป้นพิมพ์แบบ Swift นะคะที่ใช้นิ้วโป้งเพียงนิ้วเดียวค่ะ แล้วก็คำสั่งเสียงค่ะ คือถ้าสมมติว่าเราพูดไปปุ๊บเนี่ย เจ้าตัวเครื่องก็จะพิมพ์ให้เราแบบอัตโนมัติเลยค่ะ รวมถึง Microsoft Store นะคะที่มีการเพิ่มแอปหรือว่าโปรแกรมอื่นๆเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าตาดีไซน์เนี่ยปรับโฉมใหม่หมดเลยค่ะ และพิเศษสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ Windows สิบเอ็ด เนี่ยสามารถใช้งานบนแอป Android ได้แล้วนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปโหลดโปรแกรมจำลองอย่าง Emu เลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดแอปได้ค่ะ ผ่าน Amazon Store นะคะ แล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถอัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ได้ฟรีค่ะ แต่ว่าต้องมีสเปคขั้นต่ำตามที่กำหนดไว้ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ต้องมีบัญชีของ Microsoft และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ เพื่อการตั้งค่า Windows สิบเอ็ด นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Windows สิบเอ็ด ที่ทาง Microsoft เนี่ยได้เปิดตัวมาใหม่ ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ แต่ว่าดูจากสเปคแล้วเนี่ยคอมที่อายุแบบ ห้าหก ปีอย่างนี้ก็สามารถจะพอใช้ได้เหมือนกันนะ ซึ่งแตกต่างจาก Windows รุ่นอื่นๆนั่นเองนะคะ แล้วก็หน้าตาดีไซน์อย่างเงี้ยเขาปรับโฉมใหม่หมดค่ะ มีความน่าใช้มากขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ แล้วก็ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ